นี่เลือกหินนี่เปลี่ยนเปลี่ยนแก๊งมาหรือยังหรือยังคงเลือกกันอยู่ เลือกได้ยังฮะ อ่านี่คุณน้องครับสวัสดีครับ คุณน้องอ๋อคุณน้องที่นั่งแอบเงียบอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราถามถามที่เราใส่ก่อนของเราใส่นี่คือสีอะไรฮะ ไหมทองไหมทองนี่ช่วยอะไรครับ ไม่รู้แล้วที่เราเลือกไปนี่คือรู้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อความสวยงาม
จริงจังมากมือสั่นนี่คือแก่หรือยัง จิ้มไม่ถูก
ความหมายไหมฮะ รู้จักอยู่เดียวคือสีอะไรครับ อันนี้คือสีอะไรฮะเนี่ย อ๋อพกลกซิ่วมีสามสีช่วยอะไรครับผมอันนี้ โชคลาภเงินทองสุขภาพทุกอย่างเลย
แต่คือ
นะฮะอยู่ในเม็ดเดียวงั้นเราใส่เม็ดเดียวได้ไหมไม่ต้องร้อยแล้วนะฮะ อ่ะเชิญครับเชิญครับ อ่ะเราแอบไปดูโต๊ะอื่นบ้างนะฮะ ตรงนี้นี่กำลังเลือกกันอย่างพิถีพิถันเลยนะฮะ โอ้ถามดีกว่าดูกี่รอบพี่ดูกี่รอบครับผม
ไม่เอาข้อมือมัน
มีกี่รอบดูหมดเลย รีรันก็ดูเหรอฮะ YouTube ก็ดู
เพราะว่ามันยังติด
โอ้โหนี่สามารถ
เอาออกอันหนึ่ง
คือรู้เลยเห็นเสี้ยวเดียวก็รู้เลยว่าฉากไหนใช่ไหมฮะ เล่นเป็นวิวได้แล้วค่ะ เอาวิวระวังนะฮะจะตกงานแล้ว นะฮะ ผมชอบแก๊งนี้จังเลย เออนะฮะ รอดูนะเนี่ยเห็นไหมฮะ
เอาแปะ
ไหน
แปะแล้วแกะ
ถ้าวันนี้ไม่เสร็จนี่อนุญาตกลับมาที่บ้านได้นะครับ
โอ้เจ๊อยากเอาโอ้ย
เออแล้วแต่
ติดแบบมาดามมด
ไหนอ่ะ
ไม่ระวัง
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาดู พระเอกนางเอกของเราก่อนนะฮะน้องวิวทำเสร็จแล้วเหรอครับคุณวิว
เสร็จแล้วค่ะกอบตอนนี้เสร็จแล้วแต่ว่าก่อกวนเขาอยู่ค่ะ
ก่อกวนคุณตูมตามอยู่นะฮะ
บอกว่าอยากได้ดอกเยอะๆครับ
อยากได้ดอกเยอะ
อยากได้ดอกเยอะๆคือผมว่ายังไม่ทันแปะดอกเนี่ยรูปนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะฮะ นี่เยอะไปกว่านี้นี่โอ้โห เดี๋ยวได้อ่ะน้องวิวโชว์กำไลข้อมือหน่อยฮะสร้อยข้อมือหน่อย
เอ้ย
นี่สวยงามนะฮะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล
โอ้ยเก๋โกด
วนี่นะฮะเก็บกูเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ๆเก็บลูกกันนิดนึงนะฮะ